อ๋อมาเจอผักหวานนะครับโอ้ยไหลแหลก
พามาเจอนะ
เอาไปกินหมดแล้ว
นะอันนี้นี่
กำลังยอดอ่อนๆเลย
นี่นะฮะ โอ้โลละห้าร้อยนะครับ
สี่ร้อย
อ๋อ
อัพราคาให้มันอีกแล้ว
อ๋อ นี่กำลังเก็บสนุกเลยนะฮะ
นี่ฮะ ผมก็เจอกับดอก
ก็นะ อืม
ของใหญ่เหรอ
ของใหญ่นะ
อันนี้คลองใหญ่เลยนะครับ
โอ้
ถอนขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ย เราเจอยอดผักหวานใคร
ต้อง
ใช่
ต้องทำอย่างนี้กับตันโยก
โยกโยกเนาะ
อืม
ทั้ง
อืม
ดอกกระเจียวแล้วก็ผักหวานนะฮะอันนี้เป็นผักหวานป่านะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่เอาเองตรงนั้นอ่ะ
เอฟ ซี เนาะ โลละสี่ร้อยนะครับ สนใจก็
นี่นะพี่น้อง
โทรสอบถาม
โทรได้
ยาวเลย
ได้นะฮะเนาะ นะครับ เดี๋ยวจัดส่งไปนะครับ
โง่จัดชงเลยเหรอ
กัปตันอะไรนี่พี่เอาเองมัน
นะฮะ
ครับผม
เจอต้นเดียวถึง
อ้อๆอยู่เนาะ
อ่าฮะ
กับประกาศขายเลยเหรอ เดี๋ยวก็เจอ
นะฮะ
นี่ฮะ
ไม่คิดว่าจะเจอ
ผมพาเดินมาทางนี้ก็เลยมาเจอต้น
เนี่ย
เห
ผักหวานพอดีเลย
ใช่
รอ
ฮะ
ถ้าไม่ได้กัปตันนี่ก็คือแย่เลยนะ
กัปตัน
อ่าฮะ
ของหากินยากนะกินแล้วยิ่งอร่อยนะพี่น้อง
ของหากินยากนะครับ
ฟ้าเธอทำดีๆลูก
ไปฮะ
อ่านะครับ เจอผักหวานแล้วนะฮะ
ได้ผักหวาน โอ้ ผักหวานมันอยู่ต้นเตี้ยๆแบบนี้เนาะ
อ่า
เอามันก็อยู่ต้นเตี้ยๆแบบนี้แหละไฟไหม้
นี่ดอกอะไรเนี่ย
ดอกกินไม่ได้
เรากินไม่ได้แม่
ไม่สีชมอ่าสีชมพูเลยนะ
เออถ้ากินเนี่ยอาจจะแลบลิ้นปิ้นตาอยู่คนเดียว
นะฮะดอกสวยนะฮะ
อยู่ในห้อง อาจจะทำตาเลตาขวางอยู่คนเดียวในห้อง
เออ นี่ละ
สภาพถ้าเองกินเข้าไป
มีขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่คนเดียวอาจจะไปคุยเล่นกับหลอดไฟ
เฮ้ยนี่นี่ดูดิสวยมากเลย
ก็เลย
โอ้ไม่มีใครเห็นเหรอ
อ๋อ ตรงนี้นะฮะ ยอด
ยอดยอด
ยอดเล็กๆนะฮะ อ่ะถอนเอา
เจอผักหวานนะพี่น้องอุ้ยถ้าเราดูดีๆแล้วอาจจะเจอหลายต้นนะเนี่ย
นะฮะผักหวาน นะฮะ อ่านะครับ
ต้นผักหวานอันนี้คือต้นใหญ่ของมันนะ
เดี๋ยวจะเอานะ
เอฟ ซี นี่คือต้นใหญ่ของมันแต่ว่ามันต้นใหญ่มันไม่ออก
ไปต่อนะฮะเมื่อกี้เจอ ต้นผักหวานแล้วนะฮะ
โอเค ไป เดินกันต่อ เดินกลับนะทุกท่าน
ได้ไม่ได้ดู เห็ดขี้ควาย
ที่ควาย
สวัสดีนะครับตอนนี้เราก็กำลังเฮ้ย
ตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวทุกคน
อะไร
ทุกคน ทำไมตรงนี้มันเป็นลาน
คืออะไร
เออเนาะทำไมตรงนี้มันสะอาดสะอ้านจังเลยเนาะ
ไม่รู้นะฮะ
ดูมันเป็นลานยังไงไม่รู้
เออนะครับผมคิดว่าผม
สงสัยวัวควายมันจะมากินหญ้าแถวนี้บ่อยๆแล้วมันก็เลยสะอาด
นี่ลงทางนี้จะไปอะไรทางนั้นน่ะ
ผมคิดว่าถ้ามาคนเดียวนะครับผมหลงแล้วนะฮะตอนนี้
เฮ้ยใช่เหรอบ้านเราอยู่ทางนี้เหรอ
เอาแล้ว
ไม่รู้
เอาแล้วสวนยางอยู่ทางนี้นะ
ฮะ
นี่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 บ้านเราอยู่ตรงนี้
ก็นี่แหละจะเดินไปที่โล่งๆจะไปดูป่าทำไมล่ะ
อืม
นี่เดินออกเดินออกไม่ต้องเดินลงแล้ว
ฮะไปทางไหนกันแน่
นี่นี่ตรงไปนี่ตรงไปนี่เลย
เอาแล้วนะครับตอนนี้สับสนเส้นทางแล้วนะ เอฟ ซี นะฮะ
ว้า
คือตอนนี้เราหลง
เอาเลยดี
เราหลง
เอา
ออกทางไหนนะพี่น้อง
นะครับ
แม่บ้านจะบอก
เพราะผมว่าน่าจะหมู่บ้านน่าจะอยู่ทางนี้นะ
ให้มาทางนี้นะ
เออ
งั้นเดี๋ยวหลงไปด้วยกันก่อนอันดับที่หนึ่ง
นะครับ
เดี๋ยวที่หนึ่งเราหลงไปด้วยกันก่อน
เก้าคนนะครับตอนนี้
หนึ่งคนหัวตาย หนึ่งคนหัวหาย
สามคนหัวขาด
เออ
โอ้ตรงนี้รู้สึกว่ามันเป็นลานดีเนาะ
อือฮึ
นะ เอฟ ซี มันเหมือนว่ามันอ่า มันไม่มีใบหญ้าเลยตรงนี้
นี่เยอะกินตาเนาะ
อ๋อ
เฮ้ยคลิปตากัน โอ้ตรงนี้สะอาดสะอ้านมากเลย เอฟ ซี
อะฮะ เดินกลับแล้ว
เฮ้ยเราเจอทางออกเลย นะครับ
ที่รถมาได้
อะไรมันออกได้อะไรดิ
ฮะ
เราว่างๆเราไปขึ้นสวนของช่างพงเนาะ
ครับ
เรามันมันมีทางที่โหดกว่านั้นอีกนะ
มีทุ่งหนึ่ง
เสียงจักจั่นร้องนะฮะ เอฟ ซี
เราก็เดินออกมาแล้วนะพี่น้องเอ๋ย
เออ เออนะฮะ
เราจะเดินทางกลับนะครับ
นาย ที่นายเป็นตรงที่หาอยู่
นี่ดูดีๆกันนะครับมันเป็นทางไหน ไม่ใช่ทางที่เราจอดรถหรือเปล่า
ใช่ใช่
ไม่ใช่รถหรอก
ในที่สุดนะเราก็ เดินทางมาถึง
นะครับ ออกมาแล้วนะฮะ
น้องเดินนะพี่น้องเลย
เป็นเรื่องของเราเลย
นี่นี่นี่ตรงนี้ ข้างบนที่จอดรถเรา
ไม่ใช่ตรงนู้นหรอ
ไม่เลยนี่เลย
ว่าตรงนู้นนะ นี่อย่างบ้าน นั้นนะ
ตรงนู้นนะที่จอดรถนะโน่นนะ
ฮะ
โน่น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 นี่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 
นะ
จอดรถอยู่นี่ นี่นี่ จอดรถอยู่ตรงนี้
นี่ฮะ จะไปที่จอดรถนะ เอฟ ซี
บ้านเราเหมือนกันเลย เอาสิ
ไม้ฮะ
เราก็กำลังเดินหารถ
ใช่
ไม่รู้เราจอดรถไว้ไหน
ตอนนี้ได้กินได้กินรถแล้ว
ในที่สุดเราก็ ในที่สุดเราก็สามารถเดินทางกลับไปหารถได้นะ เอฟ ซี หลังจากเราหลง
อะไรมันก็เดินลงมาตรงอย่างเดียวแหละ
นะครับ หลังจากเราเดินมาหลงนะพี่น้องเอ๋ย
หลงนะฮะ นี่นะครับเจอ รถแล้วนะครับ
บอล
<laughs>
เมื่อยอยู่อ่ะ
น้องปอนเป็นไงขอสัมภาษณ์หน่อยครับดูหน้าหน่อย
จนเคี้ยวเลยวะ
น้องปอนตอนนี้รู้สึกว่าหน้าเขียวหน้าแลไปแล้ว
นะฮะ
ว่าจะไม่มาแล้ว
แต่ก็มา
ค่อยเห็นเมียเจ้ามาที่แรกเขาว่ามีแต่ผู้ชายเขาว่าเขาจะไม่มา
อืม
เออ เพื่อนนี่เลยแห่งโตการอยากมา
ตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อย่าชวนค่อย
ครับผม
อย่าชวน อย่าชวนค่อยอีกนะ
เป็นไงเหนื่อยไหม
สนุกดีเนาะครับผม เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาเที่ยง
ขึ้นไปนู่นนะ เอฟซี
ถ้า
เนาะ
ข้ามาตอนเที่ยงมาก
นะฮะ
เหรอกัปตันค่อยยังไม่ได้กินข้าวเลย
เป็นเวลาทานข้าว
เดี๋ยวเจอกันที่กกอกนะ
ไม่มีใครได้กินข้าว
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงรถหลังจากเราหลงไป เอาพวกโน้นเลย
นี่ไง
เอฟ ซี เราหลง
อ่านะฮะ
พี่เอาขนมมานี่
รถ รถเราจอดไว้หลังสวนของคุณปู่นะ
กินหรือเปล่า ไม่หรอกปะจะถึงแล้ว
ไป
นี่ไม่ได้กินข้าว
เสร็จกลับแล้วนะฮะ เอฟ ซี
เราก็จะเดินทางกลับ
อ่า
เดินเอานี่ปอนเราเดินทางนี้นี่ตรงอย่างเดียว
เราจะขึ้น
ไปแล้วเดินทางกลับแล้วฮะกัปตันออกไปก่อนแล้วนะ นู่น
ไปยังไงนะ
อ่า ฮะ ครับผม
ไม่ไอ้ก้าวน่ะ
น้องยูทูบของเราก็
เดี๋ยวว่าเราพาออกมา
แล้วนะฮะ
เดินเอาได้แหละ
เราเดินนะ เอฟ ซี ผมเดินนะฮะ อ่านี่นะผ่านแล้วนะฮะ อ่า ผ่านแล้วนะฮะ อ่าเดินนะฮะ เอฟ ซี โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลงคลิปครับ